บรรยากาศทางย่างเข้างานบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องผมย่างจากทางหลังของวัดครับ จุดนี้คนหลายพี่น้องครับแล้วก็มีบอลจอดรถพร้อม ผมย่างมาจากโรงแรมสกายไลน์โฮเทลผมพักอยู่บนนั้นครับพี่น้อง แปดร้อยเมตรครับย่างมาได้แบบสบายๆเลยมาเที่ยวงานบุญนะครับ ตอนนี้มีร้านแสดงสินค้าอาหารสตรีทฟู้ดเพียบเลยพี่น้อง ช่วงเวลาทุ่มหนึ่งนี่คนกำลังย่างเข้ามาในงานครับ นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องทางหลังของวัดครับพี่น้อง เป็นร้าน เป็นร้านขายปิ้งเอ็นและก็มีเบียร์บริการครับพี่น้องวันนี้นะ อากาศเย็นครับตอนนี้ครับพี่น้อง กำลังดีเลยบรรยากาศนะ คนหลายหลายครับพี่น้อง ร้านเบียร์ก็หลายครับพี่น้อง มีร้านเด็ดๆทั้งนั้นเลยเวทีอย่างอลังการเลยครับพี่น้องครับ ร้านเพิ่นอลังการแห้งครับพี่น้องครับสุดๆเลยร้านนะ คนหลายขนาดเลยครับพี่น้อง ปีนี้ลองย่างเที่ยวงานบุญทั้งหลังวัดครับเบิ่งบรรยากาศนะเพราะว่า ส่วนหลายนะผมมาไปทั้งหน้านะ มาปีนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้อง ข้างหลังในคนหลายแล้วก็มันย่างง่ายมันบ่ไกลนะครับพี่น้อง นี่คืองานประจำปีของชาวลาวที่จัดยิ่งใหญ่ที่สุดครับพี่น้องงานบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับเพิ่นจัดขึ้นตรงกับงานลอยกระทงของไทยทุกปีเลยครับ ร้านขายยำขายปิ้งย่างหลายแห่งพี่น้อง อันนี้ ร้านจุ่มจีนครับพี่น้อง จุ่มจีนนั่งกินแซ่บ บรรยากาศงานบุญครับ วงคอนเสิร์ตวง ร้านเบียร์สดก็หลายครับพี่น้องตลอดข้างทางในช่วงงานนี้มีหลายแห่งครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านขายอาหารพี่น้องสตรีทฟู้ดเด็ดๆเลยพี่น้อง ป้าไม้บางใหญ่แม่นี่เดี๋ยวกินหมดนี่ โอ้ย สิ้นงัวเนาะอันนี้เนาะ ป้าพี่น้องเอ้ย ไม้บางใหญ่เลยแม่ อ๋อโดยโดย เมนูอาหารครับพี่น้องครับ ปิ้งซีนงัวพี่น้องไม้บางใหญ่แม่นี่ ไม้เดียวอิ่มหมดเทือนครับพี่น้อง แล้วก็มีพวกเมนูซีฟู้ดครับพวกแซลมอนกุ้งครับกุ้งสด อันนี้คือบรรยากาศทางเข้างานครับพี่น้องคนหลายแห่งครับตอนนี้ครับ สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวงานนมัสการองค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ประจำปีสองพันแปดครับตอนนี้บรรยากาศผู้คนกำลังย่างเข้าไปเที่ยวภายในงานครับพี่น้องอันนี้คือเส้นทางข้างหลังขององค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับผู้คนมาย่างเที่ยวงานในจุดนี้หลายครับพี่น้องครับแล้วก็สตรีทฟู้ดแล้วก็ตลาดนัดตอนนี้ก็มีของขายเพียบเลยครับพี่น้อง เด็ดๆเลยครับข้างหลังนะ บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยพวกของกินอาหารและขายชาครับร้านนี้ครับพี่น้อง ขายชาแล้วก็มีพวก ข้าวเกรียบเห็ดหอมร้านนี้ครับพี่น้อง อากาศดีครับบ่ฮ้อนบ่หนาวกำลังชิลพอดีเลย มามื้อนี้เห็นนะ ร้านขายหอยนางรมย่าง อันนี้ครับ Thank you thank you บรรยากาศครับพี่น้องวัยรุ่นขายเครื่องสมมุติหาทันสมัย บรรยากาศตอนนี้คนกำลังพากันย่างเข้ามาในงานพี่น้องครับ ตอนนี้เต็มแล้วพี่น้องคนหลายแห่งครับอากาศดีครับจุดนี้เต็มไปด้วยของกินอาหารสตรีทฟู้ดในช่วงงานเป็นตลาดนัดกลางคืนพี่น้องครับเบื้องข้างหลังผมพี่น้องคนแน่นเลยตอนนี้ถนนซอยข้างหลังของวัดพี่น้องครับโอ้หลายแห่งคนนะพี่น้องเดี๋ยวเราไปย่างชมบรรยากาศภายในงานพี่น้องข้างในวัดนะว่ามีอย่างน่าสนใจแน่พี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ ฝั่งไทยงานลอยกระทงฝั่งลาวงานบุญพระธาตุหลวงครับ ของกินเพียบเลย แต่ว่ามีเมนู signature ก็คือข้าวหลามกับต้มไก่บ้าน ของกินแซ่บในงานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับ คนหลายครับ มันจะมีร้านค้าขายอาหารการกินนี่รอบองค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เลยพี่น้องทางซ้ายกับมีทางขวากระหลายครับพี่น้องเดี๋ยวย่างส้มซอยข้างๆกันเนาะ ผมว่าชี้ย่างทางใดดีพี่น้องคนมาหลายของกันหลายนะ น่าสนใจทุกซอยเลยครับพี่น้องครับ อาหารการกินปีนี้ครับพี่น้อง ทุกอย่างสิบพันกีบพี่น้องร้านนี้นะ โอ้ข้างหลังมีห้างกาแฟอเมซอนพร้อม ข้างหลังของวัดนะครับ อู้พี่น้องร้านปลาโป่งครับพี่น้องสามดอกสองหมื่นกีบ เต็มบนนี้เลยพี่น้องหลายแห้งครับ สามลูกสองหมื่นกีบพี่น้อง ปลาโป่งปลาลูกดอกนะ มักเล่นกับมาโลกครับพี่น้องอยู่ซอยข้างหลังของวัดเลย นี่คือบรรยากาศครับช่วงงานบุญครับพี่น้อง สังเกตไหมว่าซอยบนนี้ข้างๆของวัดนี่จะเป็นร้านขายร้านปลาลูกโป่งทั้งหมดเลยพี่น้องครับไปจนสุดซอยเลยครับพี่น้อง ซอยนี้นะ เพิ่นจัดโซนให้จบเจือเนาะปีนี้เนาะ นี่ก็เป็นร้านขายอาหาร อาหารพวกตำบักหุ่งปิ้งไก่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขายังครับผสมภายในวัดครับ นี่คือบรรยากาศภายในงานครับรอบบริเวณ วัดพี่น้อง ปิ้งไก่ข้าวหลาม ของแซ่บเมนูอาหารลาวเวียงจันทน์ครับพี่น้อง สตรีทฟู้ด ในช่วงงาน ปิ้งไก่ตัวบกใหญ่ครับพี่น้องครับ อันนี้ ปลาหมึก อันนี้ร้านขาย ไส้กรอกพี่น้องไส้กรอกเข้าไส้กรอก โอ้พี่น้องในเบิ่งบรรยากาศครับตอนตอนนี้คนแน่นเลยครับตอนนี้นะ อันนี้คือประตูทางเข้าวัดครับ ซอยข้างหลังของวัดพี่น้อง มีการตรวจอย่างละเอียดเลยตอนนี้ฮะ จะมีทางเข้าทางออกเด้อย่างมัวบ่ได้เขาจะด่าหัว <laughs> นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศครับคนแน่นเลยตอนนี้นะถ้าเข้าไป กราบไหว้องค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้องครับ คนเป็นแสนเลยตอนนี้ฮะ สุดๆแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปน้ำในบัว
เต็มแล้ว
<laughs> เต็มแล้วเนาะ คุณวะ อ๋อคนจะแบ่งโซนทางเข้าเนาะ คนจะตรวจค้นกระเป๋าพี่น้อง โดยโดยโดย ใจเด้อ เอาครับวันนี้วันนี้เราไปเที่ยวงานกันเลย โอเคได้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  กล้องกระเป๋า โอเค
ตาหลวงประจำปีนี้เป็นปัจจัยแล้วแสนกีบอาสาธุอนุโมทนาครอบครัวของออกเสงเดชบ้าน
ผมรู้ว่ารถซาเล้งมาได้ใส่พี่น้องหลายคันขนาดเลย สงสัยเพิ่นเราออกจากงานตอนนี้นะ
มอง นาใจตอนนครหลวงเวียงจันทน์โมทนาเป็นปัจจัยโม
กำลัง
สองแสนกีบเนตุ้
เราออกจากงานครับ รถซาเล้งนะ
เอง บ้านหนองบกแขวงคำมวนโมทนาเป็นปัจจัยโย
คนเป็นแสนเลยครับพี่น้องตอนนี้ฮะ คือว่าตอนนี้รถซาเล้งหลายแห่งครับพี่น้องมาขายของนะครับ
แสน อาสาธุอนุโมทนา พอออกวังจือสิบสองปันนาเมืองจีนโมทนาเป็นปัจจัยโย สองแสนกีบอาสาธุอนุโมทนาอันในกนี้ในออกผู้คำพอออกปิตโนใจ
อ๋อนี่ทางออกเนาะอันนี้
บ้านสมสง่าเมืองไชยเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์ว่าโมทนาเป็นปัจจัยโยแสนกีบอาสาธุอนุโมทนากับประกาศอาตมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทางออก ต้องย่างไปเข้าทางหน้า
อาสาธุอนุโมทนา
ผ้าพื้นเมืองหลายขนาดครับพี่น้องพวกกระเป๋าพวกเครื่องเงิน สินค้าพื้นเมืองสิ้นไหมครับพี่น้อง กระเป๋าลายสร้างอันนี้งามขนาดเลย แว่นตา
วันเพ็งบ้านโชคน้อยเมืองไชยเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์
มักใส่ผ้าสิ้นผ้าถุงลงมาโลกครับพี่น้องช่วงในงานบุญท่านหลวงเวียงจันทน์หลายแห่งครับพี่น้อง มีแต่สุดงามๆเลยของผู้หญิงทั้งนั้นครับ ของผู้ชายก็มีจะเป็นผ้าย้อมคามกับผ้าฝ้าย อันนี้จะเป็นสินค้าพื้นเมืองครับพี่น้องหลากหลายชนเผ่าเลยที่เพิ่นเอามาขายนี่อู้ยพี่น้องสุดนี่งามๆนี่แม่ จักเผ่าอย่างมานี่ครับงามขนาดเลย เป็นสุดของผู้หญิงครับตัวนี้นะ
อ่าทางประชาสัมพันธ์ของเราอ่าได้เนาะเพราะว่าพวกเราก็ อ่าถ้าถ้าไอ้มาเผาเครื่องอยู่แล้วเนาะให้มาว่ามันเอา
เดี๋ยวผมจะพาย่าง
ซึม
เข้าไปเที่ยวชมภายในวัดครับ
แม่ตาดำที่มาจากบ้านนน
ต้องอ้อมไปข้างหน้านะ
แม่ตาดำที่มาจากบ้านนนแต้ ค่ะได้เอาตามประกาศนี้กรุณามาเอาลูกสาวเด้อน้องมีนาปัจจุบันแม่อยู่นำทางเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของพวกเราถ้าหากได้เอาฟังนี้แล้วก็กรุณามาเอาลูกสาวได้
ด้านข้างฝั่งทางนี้คนบ่ค่อยหลายบางๆพี่น้องมันจะหลายข้างหลังกับข้างหน้าทางเข้าวัด
เป็นกี อาสาธุอนุโมทนา
เพิ่นมีแมสซี่มาผูกแขนพร้อม ในงานนะครับพี่น้องครับ
คำสะอ่อนบ้านโนนสะอาดเมืองไชยธานีนครหลวงเวียงจันทน์โมทนา อาตมาคณะกรรมการในกระดาษเป็นปีเรียบร้อยแล้วได้ออกเพลงพันบ้าน
ร่วมพุทธร่วมพัฒนาเนาะเห็นจังไดบ้านเมืองวัดวาศาสนาของพวกเฮาเนาะก็สิยืนยืนยงคงตัวคู่กันกับคนลาวเฮาชาวพุทธ
ไข่ปิ้งข้าวจี้ขายดีขนาดเลย หน้าวัดคนแห้งหลายครับพี่น้อง
เนาะก็ถือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาเพิ่นก็ได้อาศัยใบเพิ่งเนาะใบบุญของออกตนญาติโยมเฮา
หอมนี่ก็หลายครับคนนะนะ ข้างหน้านี่เตรียมทุกซอยทุกพื้นที่เลยคนมาเที่ยวงานฮะ
เนาะที่มาได้มาร่วมกินร่วม การร่วมสร้างร่วมสร้างร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกัน
เดี๋ยวอย่างรอชมบรรยากาศภายในงานทุกซอยเลยครับพี่น้อง
น้ำพ่อน้ำแม่น้ำครูบาอาจารย์เฮาเจ้าสดเจ้าพรได้
ร้านค้าขายเครื่องขายของก็หลายพวกเสื้อผ้าอาหารก็มีครับ
เนาะที่ไปถึงจุดที่เพิ่นมีการกำหนดเอาไว้แน่เนาะหรือว่ายังย่างบ่ทันฮอดจุดนั้นก็ให้รักษากันก่อนเสื้อหั่นน่ะเนาะเออฮอดบ่อนทิ่มมาแล้วจะทิ่มเด้อ
เสื้อเป็นเสื้อวัยรุ่นทั้งนั้นเลยแถวนี้ฮะนะ
ความบ่สะอาดทำตาให้กับอ่าชาวบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะความสะอาดทำตาพวกเราทุกคนต้อง เอิ้นว่าได้ช่วยกันเนาะเป็นหน้าที่ของคนทุกคนต้องได้ช่วยกันเด้อความสะอาดทำตาเนาะที่เป็น
เป็นตลาดนัดช่วงงานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับ อันนี้เป็นซอยข้างหน้าของวัดครับพี่น้อง ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นเสื้อผ้าข้างขวาจะเป็นร้านอาหารครับพวก อาหารตำบักหุ่งปิ้งไก่ไข่ปิ้งข้าวจี้ท่าปลาแดก เมนูอาหารขึ้นชื่อที่ประเทศลาวครับพี่น้องในงานบุญนี่กินแซ่บได้ ผัดหมี่ข้าวผัดร้านนี้ครับพี่น้อง หิวข้าวแล้วมาซอยนี้ของกินเพียบเลยหลายขนาดพี่น้อง นี่เป็นร้านขายพวกเคสโทรศัพท์แถวนี้ฮะหลายขนาด ของเล่นเด็กน้อยก็มีซอยนี้ฮะ ข้าวจี่ไข่ปิ้งพี่น้องเป็นงานใหญ่ประจำปีของชาวลาวซึ่งจัดยิ่งใหญ่ที่สุดครับพี่น้อง ร้านขายยำจีนอันนี้ ของกินเพียบเลยพี่น้อง บนนั่งอยู่ข้างหลังของร้านบนนั่งฮะ คนหลายทุกพื้นที่เลยตอนนี้ฮะ ลานหน้าวัดคนให้หลายครับ ตอนนี้ผมมาฮอดแล้วครับหน้าวัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับ จุดที่มีผู้คนมาเที่ยวงานหลายเป็นจุดรวมพลครับพี่น้องจุดนี้นะ ปีนี้อากาศดีครับพี่น้องบ่ฮ้อนบ่หนาวพอดีอย่างเลย ตอนนี้คนพากันย่างเข้ามาภายในงานหลายแห่งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพา เดี๋ยวย่างส้มเบิ่งบรรยากาศหน้าวัดเราจะไป ส้มบัสทรงลาว เป็นจุดที่มีสาวๆแต่งตัวงามแล้วก็มีบ่อนอาหารพื้นบ้านขายพร้อม บรรยากาศสุดๆเลยครับพี่น้องปีนี้งานเพิ่นนะ จัดงานที่ช่วงขนาดเลยลมหนาวมาพอดี เพราะว่าแถวคำมวนแถวโซนเขตฝนตกช่วงนี้ฮะมีละอองฝนฝนตกดิน ทางทางภาคกลางของลาวนะ บรรยากาศของงานสุดยอดครับปีนี้ครับพี่น้อง คนหลายตั้งแต่มือแรกมือเปิดงานเลย นี่คือบรรยากาศงานคืนวันที่สาม พฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับที่ วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับ อันนี้ลานหน้าวัดครับพี่น้องคนหลายแห้งครับโอ้สุดยอดเลยแม่นี่ สุดๆเลยครับ มาเบิ่งกันว่าหน้าวัดนี่มีอย่างเนี่ยครับพี่น้อง ทางซ้ายจะเป็นเวทีคอนเสิร์ตทางซ้ายนะ ส่วนทางขวามือจะเป็นบูธแสดงสินค้าพื้นเมืองของคนลาว ทางขวามือนะครับพี่น้อง สุดๆเลยปีนี้ครับงานครับ
เจ้าน้องกลับมาในห้องนี้ด้วยกันเด้อเนาะสำหรับวันที่นี้เอิ้นได้ว่าทีมงานเขานี่เพิ่นกะได้มีการเนาะปรับปรุงกันไปเนาะเพื่อว่าอยากให้ทุกคนได้รับผลรางวัลอย่างหลากหลายเนาะในตอนนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่
งานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์พบกันที่เก้าครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวงานช่วงกลางคืน บรรยากาศคนมาเที่ยวงานหลายแห้งพี่น้องครับนี่คือบริเวณข้างหน้าวัดของ ธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้องครับ แห้งดึกมาแห้งคนแห้งหลายครับพี่น้อง ไปบุญกันเด้อครับ นี่คืองานประจำปีของชาวลาวประจำปีสองพันยี่สิบห้าเพิ่นจัดตรงกับงานลอยกระทงที่ฝั่งไทยทุกปีครับพี่น้อง แล้วกับปีนี้นี่อากาศดีครับบ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาว กำลังดีเลยอุณหภูมิปีนี้นะ
ที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ บริจาคธนปัจจัยอยู่ที่
จัดงานยิ่งใหญ่ครับคัก แล้วก็ปีนี้เพิ่นมีรถเมล์ผมเด้ รถเมล์บริการ เพิ่นหากเปิดใช้บริการในช่วงงานบุญนี่แหละครับพี่น้องทดลองใช้ให้หนังฟรีภายในงานบุญนะครับพี่น้อง ที่ไหนคนมาเที่ยวงานนี่ได้ง่ายขึ้น กับการเดินทางมาเที่ยวนะเพราะว่าส่วนหลายฮะ คันว่ารถส่วนตัวมาหาส่วนหลายรถจะติดครับพี่น้อง จัดงานคักทุกปีเลยที่เพิ่นจัดหาพี่น้อง นี่อยู่ในบริเวณ หน้าวัดครับ จุดนี้ถ่ายรูปงาม ทุกปีที่งานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์นี้จะมีร้านให้เช่าชุดพื้นเมืองให้ถ่ายรูปที่บ้านทรงลาวครับพี่น้อง พวกเมมพวกกล้องไม้หลายเด้อเพราะว่าแต่ละจุดที่เพิ่นจัดให้ถ่ายรูปนี่งามทุกบ่อนเลย ทางบ้านทรงลาวแล้วก็มุมต่างๆมีสุดชนเผ่าต่างๆสุดพื้นเมืองให้คนได้มาเช่าถ่ายรูปครับพี่น้อง ทางย่างไปบ้านทรงลาว บ้านทรงลาวนี่จะเป็นมุมมหาชนของ คนมาเที่ยวเลยพี่น้องจุดนั้นฮะมีทั้งอาหารเวทีพื้นเมืองแล้วก็บ้านทรงลาวให้คนได้ขึ้นไปถ่ายรูปกลิ่นอายของการเข้าพาขวัญงานดองงานขึ้นเฮือนใหม่ผูกคอต่อแขนให้คนได้ไปถ่ายรูปทั้งเทิงเฮือนนะครับพี่น้องแล้วก็ถ้าย่างไปจะมีอาหารการกินขายหลายเลยครับพี่น้อง พวกหนึ่งพวกยำผัดหมี่ข้าวหลามปิ้งปลาปิ้งไก่ครับพี่น้อง
ผ่านไปพ้นพรพ้นพร สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ เอาบังคับต่อยอดบุญบันเทิง
นี่คือบรรยากาศงานครับพี่น้อง
ที่ได้ฟังเพียงเครื่องเพียงสุดเนาะ ลองค่อย ขันเวลาจักสิบนาทีเนาะ